สวัสดีครับวันนี้เราจะมาร้านโส่ยลูกชิ้นปลานี่เฮียโส่ยแน่เลยลูกชิ้นปลาแล้วอร่อยนะนี่ครับราคาเกาเหลาหกสิบก๋วยเตี๋ยวห้าหกสิบบาทครับไม่แพงนะลูกชิ้นลูกละห้าบาทฮะนี่มีลูกชิ้นปลาหือกล้วยลูกชิ้นกุ้งครับผมร้านเขามาจากเยาวราชนะฮะนี่ลูกชิ้นปลาทำเองจะเป็นอย่างนี้ฮะเม็ดจะไม่เสมอกันนะครับอันนี้แล้วก็ชิ้นกุ้งที่นี่อร่อยมากเลยครับเป็นเนื้อกุ้งต่อนๆข้างในเลยฮะเอาเส้นเล็กแห้งที่หนึ่งครับ
เออได้เลยค่ะได้เลยนะคะ
เออครับขอบคุณครับนี่ฮะวิธีเขาลวกเขามีใส่ผักใส่ถั่วงอกด้วยครับ นี่ฮะลวกอย่างขมักเขม้นเลยฮะ
โอ้ยน่าร้อนมากเลยค่ะพี่เออ
ครับผมเออนี่ครับก็น้ำมันกระเทียมเจียวฮะบึ้มๆฮะแล้วก็นี่ครับผงพิเศษครับผมแล้วก็มีน้ำปลาฮะ สูตรคนจีนจะเป็นแบบนี้เลยฮะ นี่ครับผมผักฮะแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นนะครับ นี่ครับผมลูกชิ้นทำเองครับมาจากเยาวราชฮะนี่นะปรุงแล้วก็ปรุงตาม step นะครับใส่แม่ทุกอย่างเลยฮะ ใส่พริกครับใส่เยอะเกินไปครับเผ็ดฮะรอบนี้ฮะนี่ครับแล้วก็น้ำส้มครับนี่ก็ป่นแล้วฮะ น้ำตาลจะใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเป็นเบาหวานนะฮะ นี่ครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะคลุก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 เลยครับผมอร่อยครับราคาไม่แพงฮะห้าสิบบาทเขาให้เส้นเยอะๆครับผมเห็นเขาว่าร้านนี้ย้ายมาจากแยกเฉลิมบุรีนะครับ อันนี้ที่เด็ดเลยฮะห้ามพลาดนะครับตัวนี้อร่อยมากลูกชิ้นกุ้งครับแล้วก็คือกล้วยฮะร้านนี้ดีครับอยู่ตรงถนนจันทร์นะครับไปลองมาชิมกันนะครับสวัสดีครับ